คลิปเสียงนี้สำหรับอิริยาบถนอน ใช้เปิดในเวลาที่เราเตรียมตัวจะนอน นอนในท่าที่สบายที่พร้อมจะหลับไปกับเสียงนี้ นอนสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ภายในเราอยู่กับจิตว่าง ตั้งมั่นอยู่กับจิตว่าง แบบเป็นธรรมชาติ และเห็นลมหายใจเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกไปด้วยพร้อมๆกัน หายใจเบาๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย อยู่กับสภาวะสองฝั่งไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นมา ให้ตั้งมั่นอยู่กับจิตว่าง และเห็นลมหายใจไปด้วยพร้อมกัน เห็นทั้งสองฝั่งไปเรื่อยๆสบายๆความคิดมันมาแล้วมันก็ไป ไม่ต้องไปสนใจให้ค่ามัน อยู่กับสภาวะสองฝั่งไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ทิ้งลมหายใจ ไม่ต้องใส่ใจรับรู้ลมอีกแล้ว เทความรู้สึกทั้งหมดมาอยู่กับจิตว่าง 100% เต็ม เทมาเลยนะคะ มาอยู่กับจิตว่าง 100% เต็ม ทิ้งลมหายใจไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจลมแล้ว เป็นสภาวะที่เรียกว่าทิ้งขันธ์ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ตาย เรายังเห็นลมหายใจอยู่ ไม่ต้องสนใจหรือใส่ใจลมหายใจอีกต่อไป ค่อยๆหลีลมลงเบาๆ หลีเบาๆนะคะ หลีให้ลม เบาลง ทำอย่างสบายๆ อย่าให้อึดอัดนะคะ หลีลมลงเบาๆ ให้สบายๆ อยู่กับจิตว่าง จิตบริสุทธิ์ 100% เต็ม เราจะเห็นจิตว่าง จิตบริสุทธิ์เด่นดวงขึ้นมาเลย เพราะเราเบา พอเราเบาลมลงไปเนี่ย เราก็จะเห็นจิตบริสุทธิ์มันเด่นดวงขึ้นมา รู้อยู่ ว่างอยู่ รู้อยู่ในความว่าง เป็นสภาพรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อะไรเลยในขณะนี้ รู้อยู่ในความว่างที่ว่างจากตัวตน ว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทาน ว่างจากความคิดปรุงแต่ง อยู่กับจิตว่างไปเลยนะคะ 100% เต็ม สบายสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เราสามารถทรงตัวอยู่กับจิตว่างรู้ที่บริสุทธิ์ได้อย่างโดดๆเป็นเอกเทศ ไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรเลย หลุดแยกส่วนออกมาจากขันธ์อย่างเด็ดขาด ในขณะนี้นะ เหตุที่จิตว่างสามารถทรงตัว อยู่โดยตนเองได้โดดๆเช่นนี้ก็เพราะว่าจิตว่างนี่ว่างจากตัวตน แต่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่จิตว่างกับเต็มไปด้วยสติสมาธิปัญญาญาณพร้อมรวมเป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าจิตหนึ่ง เป็นสภาพรู้ที่บริสุทธิ์ สามารถอยู่ได้เป็นเอกเทศไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดเลย เปรียบเสมือนดาวเทียมที่ลอยอยู่กลางอากาศ ไม่ได้เกาะเกี่ยวกับอะไรเลยแต่ดาวเทียมนี้ไม่มีรูปร่างเป็นเพียงพลังงานธรรมชาติที่บริสุทธิ์ อยู่กับจิตว่างรู้ที่บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย เป็นการฝึกเตรียมตัวตายไปด้วยพร้อมๆกัน เวลาเราจะตายเราต้องทิ้งขันธ์ทิ้งรูปนามขันธ์ห้า คือดินน้ำลมไฟให้เป็นธรรมชาติไป จิตบริสุทธิ์ก็แยกออกมาเป็นอิสระ ไปรวมกับพลังงานบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วโลกทั่วจักรวาล ไม่กลับไปเกาะเกี่ยวกับขันธ์ให้เกิดเป็นภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งใน31ภพภูมิอีกต่อไป อยู่กับจิตว่างรู้ที่บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ประโยชน์ที่เราจะได้รับอีกประการหนึ่งก็คือจิตว่างเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ที่เป็นบารมีธรรมจะกลับไปทำหน้าที่ชำระอกุศลวิบากและอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของเราให้เบาบางลง นอกจากชำระจิตใจแล้วผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ จิตว่างจิตบริสุทธิ์นี้จะทำหน้าที่ชำระร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย จิตว่างเป็นที่พึ่งอันเกษม เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดและเป็นอิสระสูงสุด ปลอดภัยและเป็นอิสระจากทุกข์ ความทุกข์ไม่สามารถเข้ามากล้ำกลายจิตบริสุทธิ์นี้ได้เลย ใส สะอาด ผ่องแผ้ว บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุข พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นบรมสุข เป็นสุขที่อยู่เหนือทั้งสุขและทุกข์ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสูญญัง นิพพานว่างอย่างยิ่ง สะอาด สว่าง สงบ ไร้อารมณ์ ไร้ที่ตั้ง ไร้มลทิน เปรียบประดุจความว่าง ดื่มด่ำ ซึมซับกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ใครที่พร้อมจะหลับก็หลับไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจฟังเสียงนี้แล้ว หลับไปเลยค่ะ หลับให้สบาย เป็นการฝึกเตรียมตัวตายทุกคืนก่อนนอน เมื่อถึงเวลาจะตายจริง เราจะทิ้งทั้งหมด ทิ้งขันธ์ ทิ้งสรรพสิ่ง ทิ้งให้หมด ไม่ต้องห่วงหาอะไรอาวรณ์กับสิ่งใดหรือผู้ใดอีกต่อไป ไปแบบดับไม่เหลือ เพราะเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว หลับไปเลยนะคะ หลับให้สบาย ธรรมนิทรา ราตรีสวัสดิ์ค่ะ